สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ไปปลูกกุหลาบกันในนี้พอดีจะแต่งสวนก็ซื้อต้นกุหลาบมาผมซื้อมา2ชนิดนะครับเป็นกุหลาบเลื้อยแบบนี้นะครับกับกุหลาบไม่เลื้อยนะครับอันนี้เป็นกุหลาบแบบเป็นกอนะครับก็วิธีแยกนะครับว่ากุหลาบเลื้อยหรือไม่เลื้อยดูอันนี้ครับแม่ค้าจะขายแบบมีโดมแบบนี้นะครับไว้ให้กุหลาบมันเกาะมีโดมแบบนี้อันนี้ก็ไม่เลื้อยนะครับมันก็จะมีแค่เถาไม้เสียบไว้ดามต้นไม้แค่นั้นนะครับวิธีแยกผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับชอบแล้วเราก็มาทำแล้วก็อยากแต่งสวนใหม่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราก็รื้อใบอันนี้นะครับใบมันจะเหลืองหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมมาตั้งไว้นานน่าจะหลบร่มด้วยแหละก็ริดใบที่มันดูไม่ดีออกแล้วก็เหลือใบก็จะเป็นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปปลูกแล้วก็ไปซื้อโครงมาก็เรียกกรงนกหรืออะไรเนี่ยครับมาแล้วก็เสียบใส่ลงไปแล้วก็ปลูกล้อมขึ้นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันครับผมอันนี้นะครับมันจะแตกออกตาตรงนี้อันเดียวเยอะมากแสดงว่าตานี้แข็งแรงมากนะครับเราอันนี้ผมใช้หลักการกับต้นไม้อื่นๆเลยนะครับเมื่อตามันแข็งแรงแล้วมีตาเดียวแล้วมันแย่งกันออกแบบนี้เราควรทำให้มันมีแผลน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงด้วยอันนี้อันเดียวเราก็ตัด ที่ส่วนเกินออก แล้วเดี๋ยวเราจัดใหม่ปุ๊บมันก็จะเป็นลำต้นขึ้นมาทีนี้เราก็ต้องหากิ่งหลักกิ่งเมนนะครับเราก็จะดูว่าเราจะเอาอันไหนกิ่งเมนแต่อันนี้ก็คือใช้ได้หมดนะเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นกิ่งเมนก็จะให้ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะให้แบออกทั้งหมด แล้วก็จะให้มันแบออกแบบนี้กระจายออกไปข้างๆเดี๋ยวตอนที่ปลูกผมก็จะทำให้ดูชัดๆอีกทีนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะปล่อยขึ้นไปเป็นกิ่งเมนแล้วก็อันนี้เป็นกิ่งรองอันนี้กิ่งแรกกิ่งหนึ่งนี่นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะล้อมม้วนๆขึ้นไปได้นะครับเราก็คอยจับมันหน่อย ทุกข้อนะครับที่เป็นหนามแล้วมันเป็นข้อๆอันนี้สามารถแตกกิ่งออกมาแบบนี้ได้นะครับที่เป็นข้อๆแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้สามารถนะครับออกเป็นกิ่งออกมาได้เพราะนั้นตัดเราก็ต้องมองว่าอันนี้มีข้ออยู่อันนึงแล้วก็ตัดปลายแค่นี้พอแล้วปล่อยไว้ก่อนเผื่อมันออก เพราะว่ามันยังเขียวยังสดอยู่ไม่ดำนี่อันนี้มีตัวอย่างแล้ว นี่เห็นไหมนี่กำลังจะออกมาเป็นใบอ่อนใหม่นี่ตรงนี้ปลายเนี่ยถ้ามันดำๆอย่างนี้เราก็ถึงจะตัดเวลาตัดนะครับไม่ใช่ตัดแค่ปลายดำๆอย่างนี้ออกนะเวลาตัดตรงนี้มีข้อเห็นไหมข้อนี้เราตัดให้สูงเหลือปลายข้ออย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกปลายข้อถ้าไม่แตกเราก็ล่นออกไปล่นออกไปเหมือนอันนี้ครับอันนี้ปุ๊บเขาจะแตกออกปุ๊บพอเขาไม่แตกแล้วเราก็ตัด ออกไปได้นะแค่นี้ มันก็จะเป็นทรงที่สวยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปแบออกอีกที อ่ะครับอันนี้อีกต้นหนึ่งนะอันนี้เป็นต้นไม่เลื้อยเมื่อกี้ต้นเลื้อยแล้วก็จะมีเหมือนกันเห็นไหมเวลาส่วนใหญ่เลยเห็นไหมครับเนี่ยออกมาตาเดียวนี่ก็ออกมาตาเดียวเกือบทุกต้นในนี้ออกตาเดียวแล้วก็เอาตอที่แข็งแรงแล้วก็เอาตาเสียบฝังเข้าไปอันนี้ก็ตัดออก ระวังนะครับอย่าตัดชิดตามันเกินไปเพราะว่าถ้าเราตัดชิดตาเกินไปกรรไกรเราไม่คมหรือแข็งพอเนี่ยตัดปุ๊บตอตัวนี้แตกเข้าตาปุ๊บตัวนี้ตายเลยทันทีพื้นฐานของมันคือแบบนี้ทั้งหมดทุกประเภทถ้าเป็นพวกที่เสียบตาหรือว่าออกตาเดียวแบบนี้ต้องระวังเรื่องตอแตกถ้าตอแตกร้าวถึงตาปุ๊บคือจบต้นนี้ทิ้งเลยอันนี้นะครับก็ผมก็จะตัดตรงนี้ออก ให้เหลือไว้แบบนี้เห็นไหมผมจะไม่ตัดชิดเลยแต่ว่าก็ตัดลงมาใกล้ๆแล้วก็ใบที่ไม่ดีก็เอาออกส่วนใหญ่ อันนี้นะครับใบซ้อนกันเยอะเกินก็เอาออกนี้ดึงออกได้เลยนี่นะพยายามเอาใบแก่ออกนะครับใบที่สดๆใหม่ๆเก็บไว้แล้วก็เคลียร์สกปรกพยายามทำให้สะอาดนะครับเพราะว่าถ้ามันรกหรือว่าใบซ้อนกันเยอะหนาเกินเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะโรคและแมลงนะครับเป็นที่อยู่อาศัยของโรคและแมลงอย่างโครงอันนี้เห็นไหมผมจะเอาต้นเนี้ยลำตัวเนี้ยมันจะออกตาแบบนี้อันนี้มันห่างไปอันนี้ก็ห่างไปอันนี้ก็ต้องเอาอันที่ชิดตาที่สุดมันสามารถเป็นต้นได้นะครับก็เอาต้นนี้เป็นแกนหลักเดี๋ยวผมก็ดึงขึ้นไปปุ๊บแล้วอันนี้ก็เป็นกิ่งหนึ่งอยู่นี้อันนี้ก็เตรียมเป็นกิ่ง2ผมก็จะเบี่ยงเดี๋ยวใส่ลวดงอลงไปหน่อยนะครับมันก็จะเป็นพุ่มสวยอันนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ที่มันยาวๆออกมาก่อนถ้าขึ้นซ้อนกันแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้ที่ผมบอกเนี่ยซ้อนกัน2อันแบบนี้ก็ควรเอาอันใดอันหนึ่งออกแต่ผมจะเอาอันที่อ่อนกว่าเสมอไว้แล้วก็ใบที่ซ้อนกันเยอะ เอาใบล่างออกเสมอ อย่างเงี้ยครับ นี่มันก็จะโป่งแบบนี้ไม่รกตาเกินไปไม่บางเกินไปแล้วก็ดูว่าใบไหนไม่แข็งแรงเราก็เหี่ยวๆแล้วดำๆแล้วก็เอาออกก็ไปรอให้เขางอกมาใหม่มันก็จะเหลือแต่ใบเขียวๆสวยๆอย่างนี้ครับเมื่อกี้ จะเอากิ่งนี้เป็นเมนนะใช่ไหมแล้วเมื่อเราจะเอากิ่งเมนกิ่งเมนต้องสูงที่สุดเพราะอันนี้มันสูงเลยใช่ไหมนี่สูงเลยเราก็ต้องตัดทีนี้เราก็ดูว่าข้อตามันอยู่ไหนข้อตามันอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่เห็นข้อตามันนี่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกออกทางนี้อีกเพราะนั้นเราก็ตัด แค่นี้ เริ่มเป็นทรงแล้วนี้เราก็ปล่อยอันนี้ขึ้นไปเลยอันนี้เดี๋ยวเราพอมันแตกออกปุ๊บเราก็ควบคุมอีกทีนึงให้เขาแตกออกมาข้างนี้แทนจะได้กบเป็นกิ่งหนึ่งสวยๆกลมๆนี้ก็อันนี้ก็ปล่อยขึ้นไปเดี๋ยวพอมันแตกมาเป็นสองเงี้ยเนี่ยเขาจะแตกออกทางนี้ตรงนี้เห็นไหม จะแตกออกทางนี้แล้วเดี๋ยวผมก็งออย่างนี้ลงไปปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นไปอันนี้ก็จะกลายเป็นอีกกิ่งตัวนี้ก็กลายเป็นกิ่งไปตัวนี้ก็กลายเป็นต้นขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราก็เคลียร์ต้นไม้นี่ครับเยอะมากเลยเดี๋ยวเคลียร์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันอีกทีตอนใส่กระถางเนอะ ใบว่าไม่เหมือนกันอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งเนี่ยใบอันนี้ก็ใบหนึ่งอันนี้อีกใบหนึ่งไม่รู้เอากุหลาบอะไรนี่น่าเป็นกุหลาบใบของกุหลาบเลื้อยน่าเป็นใบกุหลาบเลื้อยอันนี้ไม่รู้กุหลาบสีอะไรจำไม่ได้แล้ว มั่นใจได้เลยเพราะแตกออกจากข้างล่างก็เลี้ยงไปไม่เป็นไรกุหลาบเหมือนกันเพราะว่าใบมันเหมือนกับใบเลื้อยเห็นป่ะใบเล็กๆเป็นพุ่มใบใหญ่ๆมันจะเป็นใบซ้อนๆเป็นช่อแสดงว่าเขาทำเป็นต่อตามาเอาว่าหลังไม่เอาก็ตัด
เอา
เดี๋ยวก็เลี้ยงไปก่อนแล้วกันอันนี้
สวยไม่ต้องเลย ดอกมันสวยนะต้น
ไม่รู้เลยว่าอะไรด้วยกลัวไม่ใช่กลัวมันไม่เลี้ยงตาตัวนี้ไง
จำได้ว่ามันดอกสองสีนะ
อันนี้เลื้อยแน่ไม่ใช่แน่นอนแต่อันเนี้ยไม่รู้แต่ถ้าเราไม่ตัดอันเนี้ยมันจะไม่มาเลี้ยงอันนี้ดิตัดปลายหน่อย
อ่ะ
ไม่หน่อยเยอะเลยแหละตรงนี้แล้วกันตอนนี้ไปแตก
เอามานี่เอาไปปลูก
ปลูกไม่ขึ้นนี้อ่อนไป เดี๋ยวเวลาเราแต่งต้นไม้หรือว่าย้ายกระถางพยายามเอาใบออกให้เยอะที่สุดอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่ามันจะอยากออกใบยอดใหม่ใบใหม่เงี้ยแล้วมันเจอใบเก่าอยู่มันก็ออกไม่ได้เราก็ริบใบออกให้มากที่สุดแล้วก็ลดการคายน้ำต้นไม้ก็จะบาดเจ็บน้อยอันนี้เดี๋ยวผมเอาไม้ดามก็จะเป็นรูปอย่างนี้อันไหนเข้าลวดได้ผมก็เข้าเพราะว่าไม่อยากเสียบไม้เพราะว่าไม้มันหักบ่อยก็ใช้ลวดเป็นตัวดามให้มันแข็งๆแทนเจอลมก็ได้ไม่หัก เราได้แต่งต้นไม้หมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้หันไปดูเห็นไหมจะไม่มีแบบใบเหลืองๆดำๆแล้วเราก็เคลียร์แล้วเดี๋ยวเรามาปลูกกันอ่ะลองเหมือนเดิมครับ step ทำ step เดียวปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะครับก็คือปิดร่องรูก่อนบางๆเสร็จแล้วก็กลบด้วยมะพร้าวให้เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก กุหลาบไม่ต้องการแฉะอันนี้เราลองไว้พอประมาณก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแกะต้นไม้ก่อนนะครับก็ประมาณ 3-4 ส่วนแบบนี้เคาะๆหน่อยเพราะว่าดินผมค่อนข้างนิ่มนะมันไม่แน่น ตัดเชือกก่อน ปึ๊บ อีกกระถาง นี่คือสาเหตุที่ต้นไม้มันจะตายนะครับเพราะว่าไม่มีธาตุอาหารเลยนะครับนี่ระวังนะอย่าให้ตุ้มแตกนี่ค่อยๆเขี่ยเดี๋ยวดูว่ารากมันจะวิ่งต้องเบาๆมือนิดนึงแกบนี่เราใช้ผสมดินของเราได้เลยทุกครั้งต้องรดน้ำก่อนนะอันนี้ผมรดแล้วมันก็เริ่มแห้ง โอเคมีราก ก็ค่อยๆเขี่ยแกบออกแบบนี้อยากจะเห็นรากออกมานี่ ก็เอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีก็หยุดก่อนให้เขาขยายตัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ปึ๊บนี่เราก็เอาดินผสมใหม่ อันนี้นะต้องทำให้ตรงกลางปูดๆไว้แบบนี้แล้วก็เอาวางไว้ปุ๊บเห็นไหมมันจะดันต้นไม้เราไว้ค่อยๆจัดรากมันเบาๆมือที่สุดนะเพราะว่ารู้สึกว่าดินไม่ดีเลยอันนี้มาแต่แกบแล้วทำให้เลี้ยงยาก พอเราจัดทรงไม้ได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆเติมดินลงไป พยายามให้ดินโป่งๆนะครับเพราะว่าเขาอัดแกบมาแสดงว่าเป็นไม้ที่ต้องโป่งมากๆแล้วก็พอตรงนี้ปุ๊บผมก็ใส่ปุ๋ยแต่ว่าไม่ใส่โคนต้นนะไม่ใส่ใกล้ๆตรงนี้ต้องใส่รอบนี้อย่างเดียวทุกครั้งนะครับ ไม้ดอกไม้ผลเพราะว่าเขากินนานกินปุ๋ยนาน บางทีอินทรีย์วัตถุก็หมดเร็วเกินไปอย่างเงี้ยครับจำเป็นต้องเติมล่อไว้ ให้เหลือขอบไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุมหน้าดินไว้ไม่ให้น้ำแห้งเร็วเกินไปหรือว่าดินร้อนมีผลต่อรากต้นไม้ก็จะพักตัวเต็มที่ปลูกไม้ใหม่ทุกครั้งอย่าเอาออกแดดถ้าไม่จำเป็นนะครับถ้าต้นไม้นั้นไม่ให้แบบต้นไม้ใหญ่แข็งแรงหรือว่าที่สู้แดดได้อันนี้เดี๋ยวปลูกเสร็จก็ไว้ที่แดดลำไรเพราะว่าเขาต้องการแสงพอสมควรก็ให้โปร่งๆลมดีๆแดดพอสมควรก่อนแล้วเดี๋ยวพอเริ่มแตกยอดใหม่ก็ออกแดดได้เต็มที่เลยนี่เสร็จแล้วเราก็จัดโครงนะเราก็พยายามให้เขาวิ่งมาทางที่เราต้องการเกี่ยวได้เราก็เกี่ยวอันไหนมันไม่มาเราก็เอาลวดคล้องไว้ก่อนให้มันวิ่งตามที่เราต้องการนี่เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับกุหลาบเลื้อยแล้วเราก็เหมือนเดิมไปรดน้ำจัดที่จัดทางอย่าลืมใส่ B1 ทุกครั้ง อันนี้เราก็รดน้ำไปเยอะๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็รด B1 เร่งรากแล้วก็ที่ตั้งนะครับพยายามหลบแดดเอาไม่ต้องเข้าร่มนะไม่ต้องเข้าร่มเพราะว่าเขาไม่ชอบร่มอยู่แล้ว เอาไว้ที่แดดลำไรไม่ต้องแดดร้อนมากพอมีนิดหน่อยแค่พอให้ได้ตั้งต้นก่อนเดี๋ยวพอแตกยอดใหม่เริ่มแข็งแรงเราค่อยออกแดดเนอะเลี้ยงไม้ต้องใจเย็นๆอันนี้ผมก็วางตรงนี้แค่ชั่วคราวเพราะว่าเดี๋ยวตอนวางจริงก็ต้องขยับอีกเยอะครับ เราก็ไปไว้กลางแดดกับไม้ที่ชอบแดดแต่กระถางใหญ่ๆเราก็อย่าย้ายบ่อยมันหนักลดจนกว่าน้ำจะรั่วออกก้นกระถางนะจะเป็นสีๆออกมา สี ออกไหมใต้กระถาง
ยังไม่ออกนะ
เนี่ยรั่วออกแล้ว นี่น้ำไหลออกไปแล้วก็รอให้หยดสักเดี๋ยวนึงแล้วเราก็ผสม B1 มาลดนี้ B1 นะครับผมย้ำนะ B1 ไม่ใช่สารเคมีนะคือวิตามินเร่งรากวิตามิน B1 อ่ะส่วนอัตราส่วนผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมได้พูดไว้แล้วนะครับว่าอัตราส่วนอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าปุ๋ยน้ำตัวไหนใส่อัตราส่วนเรากะไม่เป็นใส่ให้จางไว้ก่อนลดบ่อยๆได้ถ้าใส่เข้มข้นไปทุกอย่างมีผลนะครับก็ใส่น้อยๆไว้ จุลินทรีย์อย่างเงี้ยใส่ไปข้นๆก็มีผลเหมือนกันเปลืองด้วยแล้วก็ไม่ได้ผลดีด้วย พยายามลดทั้งต้นทั้งใบนะครับ B1 เร่งรากก็จริงแต่ว่าเป็นวิตามินก็สามารถทางใบได้ด้วยนะครับกุหลาบเขาดูดซึมทางใบได้ด้วย ครับอันนี้เราก็มาทำอีกต้นหนึ่งอีกแบบหนึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นตัวเลื้อยนะเดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนเดิมอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ดึงออกจากถุงเลยนะเพราะว่าดึงไม่ได้ถ้าดึงปุ๊บโอกาสทำให้ตุ้มเขาเรียกตุ้มไม้มันแตกต้นไม้โอกาสตายก็จะสูงเราใช้ฉีก ห้ามดึงเด็ดขาดแล้วก็ทุกครั้งก่อนทำแบบนี้เราก็รดน้ำไปเลยนะครับทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงก็ได้อันนี้เนื่องจากแกลบเยอะต้องระวังเป็นพิเศษด้วยเห็นไหมมันทำให้ไม่มีธาตุอาหารนะถ้าใครเลี้ยงแล้วแบบเอามาตั้งใส่ถุงแล้วก็ไม่ได้ลดปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำนะหรือว่าใส่ปุ๋ยเม็ดเพิ่มให้ลดน้ำเป็นน้ำปุ๋ยผสมปุ๋ยอย่างน้อยสูตรเสมอนะหรือว่าใส่ลงไปเลยแต่ว่าใส่ทีละน้อยอย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะเน่าตายเหมือนกันปุ๋ยก็แรงไป เพราะอันนี้ไม่มีธาตุอาหารอื่นนอกจากแกลบก็ไม่ค่อยดี ใบมันก็จะเหลืองเพราะว่ามันขาดสารอาหารแล้วก็ไม่ค่อยออกดอกเพราะนั้นเวลาซื้อมาปุ๊บก็รีบเปลี่ยนกระถางได้ก็เปลี่ยน เนี่ยต้องระวังรากขาดค่อยๆเขี่ยมันเบาๆอันนี้ต้องระวังเรื่องตุ้มแตกไว้ เดี๋ยวเวลาเราไปลงใช่ไหมอันนี้สมมติว่ากองอันนี้ในกระถางใช่ไหมเราก็ลากรวบลากออกแบบนี้ให้มันแบออกอย่างนี้เราก็วางลงไปรากมันก็จะแผ่ออกจะทำให้ต้นไม้โตไวรากเดินไวอันนี้ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ในการเขี่ยก็เอาส้อมตะเกียบก็ได้ส้อมก็ได้เขี่ยเบาๆคอยจับไว้ นะครับอย่าให้ตุ้มแตกที่ตุ้มแตกตายเพราะว่ารากมันช้ำอย่าล้างรากถ้าไม่ชำนาญพอหรือว่าบางคนบอกเอ๊ะล้างเคยรอดก็ผมล้างไม่ค่อยรอดนะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ดินที่เป็นแกลบล้วนๆอย่างเงี้ยที่เวลาเราซื้อมาผสมเข้าไปใช้ได้เลยนะกลับดีถ้าอีกทำให้ดินมันโป่งขึ้นนะครับ ใครยังไม่ได้ดูวิธีผสมดินผสมปุ๋ยนะครับย้อนกลับไปดู EP 1 ผมได้นะในช่องช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆก็มาดูการจัดสวนกระถางทำยังไงเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ใส่กระถางใหม่อะไรเงี้ยครับก็เวลาเราวางปุ๊บเราก็คอยเขี่ยรากอย่าให้รากไปทับอยู่ขมวดเป็นปมอยู่ข้างล่างนะแล้วก็ระวังรากฝอยขาดรากฝอยจำเป็นกับต้นไม้เยอะแล้วก็คอยเขี่ยรากออกแบบนี้ให้รากมันแผ่ออกมากที่สุดนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็กลบดินลงไปอ่ะนี่ครับเนี่ยเราก็เขี่ยให้รากมันแผ่อันนี้รากมันอยู่นี่นะเนี่ยอย่างเงี้ยแผ่มาแบบนี้มันก็จะโตได้เร็วขึ้นแล้วก็ระวังเรื่องตุ้มแตกนะผมย้ำนะตายนะเพราะผมทำหลายครั้งแล้วยังไงก็ตายบางคนล้างรากได้ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ทำสวนผมว่าอย่าไปรีบเลยเรามีความสุขกับการทำอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆดีกว่าค่อยๆทำไปดูต้นไม้เราก็ได้แต่งทรงเป็นอะไรเป็นทำได้สวยๆด้วยถึงตรงนี้ผมจะยังไม่ปิดทีเดียวนะเดี๋ยวก็ใส่ปุ๋ยไว้รอบๆนะปุ๋ยเม็ดนะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอกับปุ๋ยสูตร6เดือนไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่าถ้าสูตรเสมอเนี่ยมันจะละลายเร็วกว่า6เดือนอยู่แล้วนะครับอยู่ช่วง3เดือนแล้วก็ต่อด้วย6เดือนก็จะให้ดอกพอดีครับผมก็ไม่ต้องดูแลเยอะนี้ก็จะใส่ปุ๋ย เม็ดนะครับอันนี้สูตรเสมอนะอันนี้สูตร6เดือนนะครับจะเป็นเม็ดอย่างนี้ส่วนใครสะดวกแบบไหนก็ทำไปแบบนั้นนะครับไม้ดอกไม้ผลผลใหญ่ผมจะปลูกแบบนี้หมดแต่ถ้าเป็นไม้ผักพวกผักกินใบอะไรอย่างนี้ผมจะไม่ได้ทำแบบนี้นะจะทำอีกแบบนึงครับก็คอยติดตามดูกันด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งสวนสวยๆกันก่อนแล้วก็กบดินลงไปแต่ไม่ต้องหนามากนะเพราะว่าให้เขาได้มีพื้นที่หายใจแล้วก็เหลือขอบไว้เดี๋ยวเราจะกบหน้าดินกันนี่ก็เอาฟางครับกบไปหนาๆหน่อยถ้าใช้กบหน้าดินแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะครับมันจะชื้นเยอะเกินไปลดหนักๆแค่วันนี้แล้วก็เว้นไปวันหรือ2วันแล้วค่อยลดใหม่นะครับ1เพิ่มจำนวนดินแล้ว2ดินระเหยน้ำช้านะครับมันสะสมความชื้นไว้ก็ 2-3 วันลดทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเห็นว่ามันอาการไม่ดีอย่างที่ผมบอกนะครับย้ายไม้ใหม่ไม้มีความช้ำอย่าเอาลงกลางแดดเลยให้เอาไว้ในที่ลำไรจะดีอันนี้เดี๋ยวตอนเรารดน้ำเราก็ค่อยจัดเดี๋ยวพอรดน้ำปุ๊บมันก็จะยุบจำเป็นต้องคุมหน้าดินเพราะว่าเป็นไม้ที่อยู่กลางแดดนะครับมันคายน้ำเร็วแล้วก็วัชพืชขึ้นเยอะมากคุมหนาหน่อยก็ดีนะครับวัสดุคลุมดินใช้ได้หลายแบบนะไม่จำเป็นต้องเป็นฟางนะอย่างที่ผมทำไว้คลิปก่อนหน้านี้ก็ใช้เป็นมะพร้าวใช้เป็นแกลบใช้ได้หมดนะครับแล้วแต่ใครชอบทีนี้ผมก็จะเอาไม้เสียบผมก็จะเสียบไว้ริมกระถางเนอะจะได้ไม่โดนรากแล้วก็ต้องการให้เขาโน้มเราก็ดูกิ่งเห็นทิศกิ่งไหมทิศมันหันมาพอดีครับเราก็จะดึงมันออกมาได้สบายหน่อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวกิ่งหักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เอาลวดดึงไว้ดูว่าถึงไหมด้วยนะ <laughs> ก็ค่อยๆจัดไปนะครับอย่าเร่งรีบนะ ไม่ต้องมัดแน่นนะครับเพราะว่าให้เขาได้โตหายใจแล้วก็แค่ประคองไว้ให้มันอยู่ในทรงที่เราต้องการก็พอแล้ว พยายามให้เลยยอดอันนี้ออกไปนะเนี่ยยอดเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่มีแต่ใบก็ให้เลยใบแรกขึ้นไปอย่างนี้แต่อย่าไปฝืนมากนะไม้หักง่ายเนี่ยแล้วผมก็ประคองไว้เบาๆแค่นี้เองแค่ประคองไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากที่เราอยากให้มันแบถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จะไม่สวยแล้วแต่ความพอใจของคนเรา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน อันนี้เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะครับระวังเช็คน้ำทุกครั้งอย่าให้น้ำร้อนนะครับ เปลี่ยนกระถางครั้งแรกให้รดน้ำเยอะๆเวลาเรากบฟางอย่างเงี้ยความชื้นจะอยู่สูงแล้วก็ทำให้ดินคายน้ำต่ำก็จะทำให้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆผมก็ไม่ได้รดทุกวันอันนี้เมื่อกี้ฟางมันฟูๆใช่ไหมพอเรารดน้ำปุ๊บเราก็คอยจับเห็นไหมมันก็เริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ล้างใบเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวพอเขาแตกยอดใหม่แข็งแรงเราค่อยย้ายออกแดดค่อยๆออกแดดร้อนๆไม้มันก็จะสวยใบก็จะแข็งแรงลำต้นแข็งแรงทุกอย่างก็จะออกดอกสวยให้เราได้นะครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะอันนี้ก้านมันยาวกิ่งมันยาวผมก็ดัดเข้าลวดได้นะครับก็เข้าไว้เหมือนกันแค่ประคองไว้ให้มันไปไม่งั้นปุ๊บมันจะขึ้นไปอย่างนี้3ก้านเห็นไหมเนี่ย กิ่งมันเป็นอย่างนี้เพราะตอนนี้เห็นโคนกิ่งนี่ไหมตรงที่นิ้วผมนี่นะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เฉียงขึ้นอย่างนี้มันก็จะเป็นกอเป็นพุ่ม เป็นแบบรวบหากันอ่ะผมมองว่าไม่สวยอันนี้คือผมไม่ชอบแค่นั้นเอง เนี่ยตรงโค้งๆเนี่ยเห็นไหมนี่นะมันก็จะแบบพุ่งขึ้นไปข้างๆกันเลยอย่างเงี้ยผมต้องการให้มีต้นหลักก็คือกิ่งหลักอันนี้ผมเรียกว่ากิ่งหลักกิ่งเนี่ยกิ่งกลางเนี่ยเรียกว่ากิ่งหลักอันนี้กิ่งหนึ่งอันนี้กิ่งสองอย่างนี้ครับทำให้ต้นมันแข็งแรงกว่ามันก็จะรู้ว่าอันไหนคือยอดของมันอันไหนคือสิ่งที่มันโตขึ้นไปอย่างนี้ครับสร้างความคิดให้มันนั่นเองทำให้มันโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทดลองแล้วผมคิดเอานะครับเดี๋ยวเราเขี่ยรากแล้วก็สิ่งที่แตกต่างคือผมไม่ต้องเสียบไม้ไผ่เพื่อดามเพราะว่ามันโดนดามอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใส่ไม้ไผ่ ต้นนี้เขาทำมาดีหน่อยนะครับเขาใส่ดินมาให้เราด้วยแดงๆก็ดินเยอะหน่อยก็ปลอดภัยหน่อยถามว่าแล้วยัดลงไปทั้งตุ้มเลยได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าธาตุอาหารกว่าต้นไม้มันจะวิ่งรากออกมามันก็นานครับเราช่วยเขาอย่างนี้ได้เร็วกว่าทำให้ต้นไม้ได้ธาตุอาหารได้เร็วขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นอีกนิดนึงแต่ข้อเสียก็คือเราต้องมานั่งจัดการแบบนี้แล้วก็สำหรับผมนะผมว่าทำดีกว่าไม่ทำอันนี้กบโคนสูงมากเลยนะครับเนี่ยผมได้เช็คถ้าเราไม่รื้อเราก็ไม่รู้ว่าเขากบโคนไว้สูงเท่าไหร่เนี่ยกว่าผมจะเจอรากผมขุดลงมาตั้งแต่เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้นะเนี่ยลงมาหูเป็นนิ้วเลยนะครับกบโคนไว้สูงมากก็อันนี้เจอรากแล้วเราก็หยุดเนี่ยพอเราเห็นรากเราก็ปล่อย กุหลาบต้นนี้ผมจะไม่แต่งจะไม่ตัดแต่งเจาะจงเหลือไว้อันนี้จะไม่ตัดอะไรเลย จะลองปลูกดูว่าถ้าเราไม่ไปทำอะไรเลยเนี่ยเปลี่ยนลงไปห้วนๆเลยแต่ว่าแกบยังไงขอเคลียร์ออกเพราะว่ามันเยอะนะครับกลัวมันแฉะเกินไปสำหรับลงกระถางใหญ่แต่ว่าอันนี้จะไม่ตัดแต่งจะปล่อยไว้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะโตเร็วกว่าพวกที่ตัดแต่งไหมแต่ยังไงเนี่ยอันนี้ผมต้องขอเคลียร์ออกนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วเวลาลงกระถางใหญ่ความชื้นมันสูงขึ้นจะทำให้มันคายน้ำไม่ออกมันจะเน่า